แลนด์มาร์คแห่งเดียวของบางบ่อที่มาพร้อมกับสวนสวยระดับมาตรฐาน เพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะครับ ฮิตติดเทรนด์กับสวนที่เอาใจเหล่าเซิร์ฟสเก็ตให้ได้เล่นอย่างสนุกแบบไม่มีสะดุดแน่นอน และนี่คือสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ ต้นไม้เขียวชอุ่มร่มรื่น เติมเต็มความสดชื่นให้กับชีวิต และถ้าใครคือสายรักสุขภาพ ชอบวิ่งออกกำลังกาย ต้องถูกใจเหมือนผมอย่างแน่นอน สวนก็สวย คนก็สวย ช็อตเด็ดกีฬาดังบริเวณโซนนี้ต้องห้ามพลาด เพราะเรามีสนามบาสที่กว้างแบบสุดๆ เส้นทางการเป็นนักกีฬามืออาชีพอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เพราะเรายกสนามเทนนิสมาไว้ที่นี่แล้ว สวนก็สวย อุปกรณ์ก็จัดเต็ม การตกแต่งก็เป็นเลิศ แถมยังมีที่เดียวในบางบ่อ ดีขนาดนี้มาอยู่กับผมสิครับ